จึงชอบอยู่ตาม สถานที่ ที่ส่วนมากมักจะเป็นที่น่ากลัวละมากกว่า สถานที่สงัด อย่างน้อยให้เป็นสถานที่สงัดถึงไม่น่ากลัวก็ ให้เป็นสถานที่สงัด ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 3-4 กิโล 2 กิโล แต่ส่วนอยู่ในถ้ำในอะไรนี่ไม่แน่บางทีต้อง 6 7 8 กิโลก็มี ถ้า8 กิโลมันก็200 เส้น แล้วแต่ถ้ำมันอยู่ห่างจากหมู่บ้าน สถานที่อยู่เหมาะสมนั้น อยู่ห่างจากหมู่บ้านขนาดไหน ก็อยู่ อย่างนั้นแหละดีการภาวนา นี่ตะกี้นี้ก็ได้พูดถึงเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องผู้พาดำเนิน ครั้งพุทธกาลกับพระพุทธเจ้าพาดำเนิน พา อยู่สถานที่ต่างๆสาวกได้แบบฉบับจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ สาวกก็พาดำเนินมาเรื่อยๆเรื่อยมา แล้วก็มาขาดวรรคขาดตอนในสมัยปัจจุบันนี้ก็มีหลวงปู่มั่นท่าน นี่ท่านพาดำเนิน อย่างนั้นนะ นั้นลำพังพวกเราเรียนมานี่ผมพูดจริงๆสำหรับผมเองนี่ผมยอมรับเลย <coughs> ว่าไม่เป็นท่าเรียนจำมาแต่วิธีปฏิบัติไม่รู้ จะปฏิบัติยังไง นี่สำคัญนะ <coughs> ต้องมีผู้พาดำเนินคือเห็นด้วยตาของเรา ท่านทำยังไงเช่นอย่างธุดงค์ข้อนี้ส่วนพระวินัยนะท่านบอกไว้ชัดแล้วรู้ทุกคน เคลื่อนไม่ได้พระวินัยปรับโทษเนี่ย ต้องเข้มงวดกวดขัน แล้วก็มีผู้ปฏิบัติมีผู้ต่างองค์ต่างรักษากันอยู่แบบเดียวกันฉบับเดียวกัน ส่วนธรรมนั้นเป็นของละเอียดมากยิ่งกว่านี้อีก แล้วก็ไม่บังคับผู้ใดด้วยแล้วแต่ใคร สมัครใจอยากจะทำ จะบำเพ็ญธรรมะสมาธิภาวนานี่ จะทำยังไงต่อยังไงก็ มันเป็นเรื่องของอัธยาศัยของแต่ละบุคคลไม่บังคับเหมือนพระวินัย <coughs> ทีนี้เราก็ไม่รู้ <coughs> เห็นบิณฑบาตเป็นวัดเนี่ยก็เราก็บิณธรรมดาธรรมดา เวลาท่านพาไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ โอ้มีกฎมีระเบียบเรียบเหมือนกับต่างองค์ต่างเดินโยกมไปเลยนะ <coughs> ไม่มีเรื่องจะคุยกันอะไรเนี่ยต่างองค์ต่างทำหน้าที่ของตัวไปมีกี่องค์ก็ตาม นั่นเราก็ไปเห็นด้วยตาของเรา ต่างองค์ต่างเหมือนกับเดินจงกรมไปละกี่องค์ก็ตามไม่ได้มีพูดมีคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เลย ว่าหนึ่งว่าไปคนเดียว ท่านนำหน้า นี่ก็เป็น เจ้าเนี่ย ท่านพาอยู่ให้เห็นอยู่ป่าเป็นยังไงเช่นวัดป่าหรือสถานที่ป่า โคนต้นไม้ท่านก็พาอยู่เนี่ยเราก็เห็นอ๋ออยู่โคนต้นไม้ท่านอยู่อย่างนี้ ป่าช้าท่านก็พาอยู่เนี่ย โคนต้นไม้ก็พาอยู่ในป่าในถ้ำที่ไหนท่านพาอยู่ทั้งหมดมันก็รู้ก็รู้ก็รู้เนี่ยเมื่อเห็นผู้ดำเนินเป็นแบบฉบับแล้วเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหู แล้วมันก็มาเป็นหลักฐานพยานยืนยันใน ปริยัติที่เราเรียนมาอ๋อเราเรียนมันท่านว่าอย่างนั้นที่เวลาท่านปฏิบัติอย่างนี้เข้ากับอย่างนั้นนั้นแน่ใจ ปริยัติเป็นเพียงเราจำมาเฉยเราเอาความแน่ใจไม่ได้นะ ต้องมีผู้พาดำเนินเนี่ย เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อตรงไหนที่ท่านพาดำเนินแล้วก็ตายใจตายใจว่าแน่ใจถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว นี่เราก็ยึดเป็นหลัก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 นี่แหละที่ว่าไปศึกษาอบรมครูบาอาจารย์ ทางด้านตาก็เห็นทางหูก็ฟัง ท่านพูดเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วก็ฟัง ทางด้านจิตใจก็ภาวนาท่านก็สอนไปทำเนี่ย นี่ที่พูดถึงเรื่องว่ามี ผู้พาดำเนินหลวงปู่มั่นนี่เป็น จึงยกให้ว่าเป็นอาจารย์เอกในสมัยปัจจุบันในสมัยปัจจุบัน คือหาที่ต้องติไม่ได้เลยนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดื้อที่สุดแหละ แต่ไม่ใช่ดื้อแบบอะไร คือดื้อหาเหตุหาผล <laughs> กลัวก็ไม่กลัวเนี่ย เอาจนให้ได้เหตุได้ผลนั่นเราดื้อหาเหตุหาผลต่างหากนะ อาจารย์คนทั้งหลายว่า ถ้าอาจารย์มั่นนี่ดุมากนะเอา เราขยับเลยนั่นฟังที่เป็นจริงๆผมหัวใจผมนะผมยังไม่ลืม ที่มีพระองค์หนึ่งท่านมาจากบ้านนามนซึ่งเป็นสถานที่หลวงปู่มั่นท่านอยู่ ตอนนั้นผมจะไปหาท่านผมยังไม่ไปไม่ถึงไปพักที่หนองคายแต่เตรียมแล้วจะไปแต่ยังไม่ได้กำหนด เวลาวัน ก็ยังธรรมดาอยู่ แล้วพอพระท่านมาจากวัดบ้านนามน มาพักอยู่วัดเดียวกัน ถามท่านท่านบอกว่ามาจากสำนักหลวงปู่มั่นท่านนี้คึกคักขึ้นเลย อะไรว่าไงว่าไงวะ ก็ได้ทราบว่าท่านหลวงปู่มั่นนี่ท่าน ดุจริงจริงจังๆใช่ไหมว่าท่านเด็ดมากดุมากใช่ไหมโอ้ยไม่มีสงสัยเรื่องนี้ว่างั้นนะอย่าว่าแต่เด็ดแต่ดุเลยว่าพอไล่หนีจากวัดท่านไล่หนีเลยท่านไม่อยู่ ทางนี้คึกคักเลยนั่น แบบนั้นนะ คือหมายถึงว่าเอาตัวเจ้าของนี่เป็นพยานเลยเอาท่านจะดุเรื่องเหตุผลกลไกอะไรให้เราได้ยินด้วยหูของเรา เพราะว่าท่านอาจารย์มั่นนี้ ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยมาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กพอรู้สักรู้เดียงสามาได้ทราบกิตติคุณกิตติศักดิ์กิตติคุณของท่านแล้ว แล้วท่านจะดูด่าว่ากล่าวหรือขับไล่สายส่งใครด้วยหาเหตุผลไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้นั่นเรายึดเอาข้อนี้แหละ เพราะงั้นเราจะต้องไปหาท่านในเร็วๆนี้เนี่ย เป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เตรียมจริงๆไปเอาท่านจะว่าไงให้เห็น ให้เห็นต่อหน้าต่อตาสมมติว่าท่านจะขับไล่นี่ก็ให้เราเนี่ยเป็นองค์หนึ่งให้ท่านเห็นมาขับไล่ด้วยเหตุผลของอะไรด้วยหลักธรรมหลักวินัยข้อใดนั่น ครูอาจารย์ในขนาดนี้ท่านจะไป ดูด่าว่ากล่าวใครก็ใครด้วยอารมณ์ด้วย อำนาจทั้งความโทสะโมหะเอากิเลสมาใช้นี่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยยังไงเราจะต้องไปเห็นด้วยตาเราไปจริงๆไปก็เอาจริงๆ <laughs> อย่างที่เคยเล่าให้ฟังล่ะโอ้เรานี่คนเรานี่สอดแสวงหาอะไรมันเจอนั่นนะ ไปก็ส้วมซ้ำส้วมซ้ำไปกลางคืนเนี่ยไปถึงท่าน ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ข้างศาลาเล็กๆศาลาหลังนั้นท่านกั้นห้องอยู่ ห้องนั้นละห้องที่เราไปแอบฟังท่านสวดมนต์น่ะห้องมันดื้อไปอย่างนั้นนะพระองค์นี่น่ะมันดื้อซอกแซก <laughs> หาเหตุหาผล ดื้อหาเหตุหาผลไม่ใช่ดื้อแบบ นี่เราไปก็กลางคืน มองไม่เห็นเขาบอกทางแล้วให้ไปตามทางนี้แหละแล้วไปนี่จะถึงวัดเลยเพราะทางมันโอ้ยมันพอเป็นด่านๆเนี่ย เราก็ไป พอไปก็ไปถึงจริงๆไปศาลานี่มันเป็นศาลาหรือเป็นกุฏินะถ้าเป็นกุฏิกุฏิกรรมฐานนี่ น่าจะโตเกินไป นึกในใจถ้าเป็นศาลาก็ดูมันจะเล็ก มันที่นี่มันคาดไม่ถูกความจริงมันเป็นศาลา กั้นห้องอยู่แล้วเดินจงกรมอยู่ข้างศาลา เราก็เดินช่วมซ้ำช่วมซ้ำไปนั่น ท่านเห็นเราก่อนนี่ ท่านก็ยืนนี่ พอเราเดินไปอยู่ใกล้ๆนี่นะแต่มันไม่เห็นกลางคืนเนี่ย เราเดินไปตรงนั้นแหละเป็นหน้าศาลาใครมานี่ท่านว่างั้นอันนี้ ก็ผมก็ว่างั้นแหละเนี่ยท่านเอาแล้วนั่นนี่นะเพราะว่ากับผมอันผมนี่มันแม้แต่คนหัวล้านมันก็มี ตรงที่มันไม่ล้านฟังที่หาที่ยากได้ไหมอันว่าผมเนี่ยตั้งแต่คนหัวล้านมันยังมีตรงที่มันไม่ล้านนั่นหาที่แยกได้ตรงไหนคือตรงที่มันไม่ล้านมันมีผมใช่ไหมคนหัวล้านตรงล้านมันไม่มีท่านพูดฟังสิโอ้ยเราเป็นนี่กับปั๊บแก้ใหม่ไว้กับผมคือพระมหาบัวก็อย่างนั้นนี่สิท่านว่างั้นมันถึงจะรู้เรื่องรู้แล้วอันนี้ผม โอ้ยเอาแล้วนะเอาแล้วเอาแล้วทีนี้เอาแล้ว มันฟังในใจโอ้ยมันถึงใจนะมันไม่มีเลยเรื่องที่ว่าจะมีอะไรในใจเป็นเรื่องของกิเลสเรื่องอะไรนะ มันถึงใจเรื่องธรรมนะ นี่เริ่มแล้วว่านี่แหละที่ท่านดูอย่างนี้เองความหมายว่างั้นนะก็ความหมายของเราอันผม โอ้ยเรายังไม่ลืมเลยนะ ไอ้พองั้นท่านก็ออกจากนี่ก็ขึ้นไป จุดตะเกียงตะเกียงมีแก้วครอบเล็กๆมันเหมือนดอกบัว แก้วครอบเนี่ยมันเหมือนดอกบัวเนี่ย เล็กๆมีไส้ จุด พอได้ยินเสียงท่านขู่เรางั้นพระเณรที่เดินจงกรมตอนนั้นก็หลั่งไหลมาสิ <laughs> มาก็ท่านถ้าพอท่านจุดไฟแล้วพระก็ขึ้นมา นี่แล้วก็ได้ประโยคหนึ่งแล้วนะ ที่ว่าผมนี่นะ นั่นจากนั้นมาเสียงท่านแผดอะไรอะไรนี่ฟังเอาให้ถึงใจนะ ท่านดูเรื่องอะไรอะไรเนี่ยเพราะเราฟังเพื่อทำแท้ๆเลย อยู่ไปกลัวมากนะเรื่องกลัว อันหนึ่งกลัวอันหนึ่งไม่กลัว อันหนึ่งกลัวก็เป็นนิสัยของคนเราธรรมดา เรื่องความสงวนตัวมากมันก็ต้องกลัวมากคนเรากลัวไหม ท่านจะว่าอย่างนั้นท่านจะว่าอย่างนี้เลย ถ้าต้องการเหตุผลจริงๆแล้วความกลัวมันก็ลดลงความต้องการเหตุผลนี่จะดุหรือไม่ดุก็ตามจะเอาตรงนั้นเนี่ย ให้อยู่ไปอยู่ไป ก็รู้นิสัยของท่านเรื่อยไม่ใช่นิสัยนั้นรู้เรื่องธรรมเรื่องวินัยท่านเอาออกแสดงต่อ <coughs> บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนี่ มันก็ลงใจ จนกระทั่งถึงหาที่หาที่นั่นไม่ได้แล้วมีแต่ความรักความอบอุ่น ถ้าท่านไม่ดุไม่สบายไปแล้วนะอยู่นานๆไปนี่ถ้าวันไหนท่านดุมากนั่นนะธรรมะออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย <coughs> ดุมากเท่าไหร่ยิ่งมีแต่ธรรมะล้วนๆล้วนๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรียกว่าเป็นยอดธรรมยอดธรรมออกมา ถ้าพูดธรรมดาก็เป็นอย่าง ถ้าเสียงแผดขึ้นเปี้ยงเปี้ยงแล้วนั่นละมีแต่ธรรมล้วนๆโอ้อย่างนี้เองที่ท่านว่าที่คนว่าท่านดุท่านดุอย่างนี้เองเนี่ยแล้วก็จับเอาจับเอา นี่แล้วพูดถึง เรื่องครูบาอาจารย์ ที่เด็ดนะ เราไปถึงท่านเลยเถอะ เราเป็นคนประเภทนั้นนี่ ว่าดื้อก็ดื้อจริงๆดื้อทุกอย่าง จนกระทั่งหาที่แย้งมาได้ที่ขัดใจ ว่าเรื่องขัดกับธรรมวินัยข้อไหนข้อไหนไม่ได้แล้วลงที่นี่ ลงเต็มที่เลย มันพาท่านพาดำเนิน ในสถานที่ ท่านก็พาอยู่นั้นอยู่ในป่านั้นยังไม่แล้วนะท่านยังโดดเข้าไปอยู่ในลึกๆอีกนะ4 5 6หลังคาเรือนท่านไปอยู่ พวกเราก็อยู่ในป่าธรรมดาเนี่ยกับท่านนะท่านยังเข้าไปอยู่ในป่าลึกอีก นั่น ท่านหาอยู่ที่สบายๆในการภาวนาของท่านนะ การขบการฉันกับคนป่าๆจะว่าไงพี่นายที่ ท่านไม่ได้คำนึงคำนวณถึงเรื่องอาหารการขบการฉันท่านคำนึงถึงเรื่องความสะดวกสบายในการบำเพ็ญสมณธรรมของท่านเป็นไปตามเวลาทั้งธาตุทั้งขันธ์ก็เป็นไปตามเวลา ไม่ต้องหนัก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าโดยหาเหตุนับหาเหตุหาผลไม่ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นลำดับลำดับมา <coughs> นี่หมายถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านพาดำเนินท่านดำเนินนะ ลำพังเรามันได้เรื่องถ้าได้เรื่องผมจะไปหาท่านทำไมผมก็เรียนเป็นมหาแล้วนี่แล้วเรียนเป็นมหาก็ท่านก็บอกถึงกระทั่งถึงนิพพานแล้วใช่ไหมล่ะแล้ววกเวียนไปหาผมทำไมแล้วท่านเคกเอาทำไมใช่ไหม นั่นก็เพราะว่าเราเรียนมาแล้วมันจำได้แต่ชื่อวิธีการปฏิบัตินี่มันทำไม่เป็นภาคปฏิบัติจริงทำยังไงมันไม่เข้าใจ จะพระมีแต่ภาคทฤษฎีคือความจำเฉยๆ เนี่ยเวลาไปถึงท่านแล้วมันถึงได้ลงใจลงใจลงใจเพราะหลักธรรมหลักวินัยเราก็เรียนมาแล้วมันก็เข้าถึงกันพับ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 ที่ท่านปฏิบัติตรงไหนเข้ากับหลักธรรมหลักวินัยข้อใดข้อใดมันก็วิ่งถึงกันปั๊บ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 เลยทีนี้มันก็ลงใจ เนี่ย ที่ว่าครูบาอาจารย์ที่พาดำเนินเป็นอย่างนี้ ในครั้งพุทธกาลก็พระพุทธเจ้าพาดำเนินเอง แนะนำสั่งสอนพระนี้สอนตั้งแต่ธรรมล้วนๆเดียว ไล่เข้าป่าเข้าเขา เขาออกมาแล้วก็ ถามเหตุถามผลดังที่พระท่าน มากราบทูลถามปัญหาหรืออะไรอย่างนี้ปัญหาของพระที่มาทูลถามพระพุทธเจ้ามีแต่ปัญหาภาคปฏิบัตินะ เพราะแต่ก่อนยังไม่มีคัมภีร์ใบลานจนพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปตั้งหลายร้อยปีนะ ท่านผู้มีความเฉลียวฉลาดท่านที่คิดขึ้นมาได้ว่าหากว่า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ผู้มีความเชี่ยวชาญใน ทำภาคปฏิบัตินี้ ได้สิ้นไปสูญไปแล้วจะทำยังไง จะไม่มีร่องรอยให้กุลบุตรสุดท้ายภายหลังได้ยึดเป็นคติตัวอย่างบ้างเลยนั่น ท่านจึงได้ประจดจารึกเอานะเนี่ยศาสนาล่วงไปตั้งเท่าไหร่ฮะลืมแล้วล่ะ ตั้ง 300-400 ปีที่ไหน
ครับ300 ปี
นั่นละ นั่นแหละท่านถึงได้ไปจดจารึกออกมา ทีนี้การจดจารึกได้หลักได้เกณฑ์มาแล้วนั่นนะเป็นที่พอใจแล้วส่วนความลึกตื้นหนาบางของผู้ไปจดจารึกนั้นมันเป็นอีกประเภทหนึ่ง คือถ้าหากว่า คนเราธรรมดาสามัญชนเนี่ยไปจดจารึกเอาหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้า มา ก็จะได้ตามคำบอกเล่านั้นมา ก็ยังดีเพราะเป็นแบบเป็นฉบับเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นเช่นอย่างพระอรหันต์ท่านไปจดจารึกออกมานี่ท่านเหล่านี้จะได้หมดทั้งรากแก้วรากฝอยกิ่งก้านสาขาดอกใบได้มาหมดเลย เพราะพระอรหันต์ท่านไม่เหมือนปุถุชนธรรมดา พอพูดถึงปั๊บคนนั้นพระอรหันต์ท่านมันจะวิ่งถึงกันหมดเลยในธรรมทั้งหลายเพียงออกแยบเดียวเท่านั้นแหละ มันเหมือนกับเรา จับเถาวัลย์เนี่ย พอเราจับต้นมันกระตุกทีเดียวเท่านี้มัน ยอดมันไปที่ไหนมันเลื่อยไปไหนไกลขนาดไหนมันจะกระเทือนไปหมด เถาวัลย์เหล่านั้น เนี่ยกระตุกตรง จุดเดียวเท่านั้น นี่พระอรหันต์ท่านก็เหมือนกันเพราะความเป็นพระอรหันต์ท่านมีความเชี่ยวชาญในหลักความจริงทั้งหลายมากทีเดียว เพียงได้หัวข้อมาเพียงเท่านี้ มันจะเป็น ขั้นแตกแขนงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย ซึมซาบซึมซาบซึมซาบไปถึงความจริงทั้งหลายมียังไงไงมันวิ่งไปถึงกันหมดนั่นล่ะท่านผู้จดจารึกเป็นพระอรหันต์ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วจะเป็นอย่างนั้น จะเป็นอะไรก็ตามเมื่อสรุปลงไปแล้วหลักฐานอันถูกต้องแม่นยำนี่ท่านจดมาแล้วนี่ ที่ว่า 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยที่ว่าจดมาแล้วเป็นหลักฐานพอประมาณ เราได้ยึดไว้เป็นกฎเป็นเกณฑ์มาจนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบันนี้หากว่าไม่มีหลักฐานไม่มีกฎเกณฑ์เลยนั่นเราจะหาร่องรอยไม่ได้เมื่อพระอรหันต์ท่านสิ้นไปหมดแล้ว นี่เราพูดเรื่องอะไรลืมไปแล้วเนี่ยเรื่องหัวข้อมันเป็นยังไงจังนี้แหละเราทุกวันนี้นะเทศ เหรอ หัวข้อที่ยกอันนี้ขึ้นมานำออกมาจากไหนก็ไม่รู้ละจำไม่ได้แล้วนะ เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
ผมมาไม่ทันครับ
ท่านมาไม่ทัน
ก็
ก็ถ้างั้นก็แสดงว่าผมแสดง ผมพูดตั้งแต่วานนี้ที่สันท่านมาไม่ทันมันนี่
คือตอนผมมานี่หลวงพ่อพูดถึง
ตะกี้เนี่ยที่ยกอันนี้ขึ้นมาเนี่ย
หลวงปู่มั่น
ยกแง่อะไรขึ้นมาก่อน นะ
พาดำเนิน
พาดำเนินเข้าใจเปล่าล่ะ พาดำเนินไม่ใช่พูดแต่เมื่อวานนี่ท่านเพิ่งมาเมื่อเช้านี่ไม่ทัน พูดถึงพาดำเนินนะพระพุทธเจ้าท่านพาดำเนินแล้วไล่เข้าป่าเข้าเขา ถ้ำนั้นเงื้อมผานั้นป่าช้าป่าโลกชัด ให้ไปอยู่ที่นั้น ถ้าท่านจึงทำเป็นเหมือนตัวเหมือนผ้าขี้ริ้ว ทุกสิ่งทุกอย่างท่านสลัดออกหมด พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกุดุมพีที่ออก บวชตามพระพุทธเจ้านี้มีมากมายก่ายกอง และท่านเหล่านี้เป็นพระราชบุคคลก็มากต่อมากเช่นยกตัวอย่างเช่นพระมหากบิลนี้เป็นต้นท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์ อย่างนั้นแหละท่านพาดำเนิน แล้วองค์นั้นบรรลุอยู่ในเขาลูกนั้นองค์นั้นบรรลุธรรมบรรลุนี้ ส่วนมากจะพูดถึงอรหัตภูมินะ บรรลุอยู่ในถ้ำนั้นภูเขาลูกนั้นเรื่อย มา เพราะมีแต่การปฏิบัติเพื่อแก้กิเลส ไม่ใช่ทำเพื่อสั่งสมกิเลส เพราะกิเลสนี่ถ้าพูดถึงเรื่องความฉลาดแหลมคมละเอียดละออแล้วไม่มีอะไรเกิน กลัวแต่ทำเท่านั้นกิเลสนอกนั้นไม่มีอะไรกลัวในโลกธาตุนี้เป็นกิเลสเป็นเจ้าอำนาจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเวลาสอนท่านจึงสอนอย่างเฉียบแหลมอย่างเฉียบขาดไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าแหละ เพราะกิเลสประเภทใดพระพุทธเจ้าม้วนเสือมันซะจนหมดเหตุใดจะไม่มีอุบายสอนให้เหนือกิเลสนั่น แต่ที่พูดถึงเรื่องความฉลาดแหลมคมพูดถึงความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์เฉียบขาดไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าแหละ เนี่ยหลักความจริงเราเชื่ออย่างนี้เลย เพราะผู้ปฏิบัติที่ผ่านแนวรบมาแล้วเป็นยังไงในสนามรบพูดได้หมดเนี่ย บนเวทีเป็นยังไง คนนั้นมันต่อยเป็นยังไง คนนี้วิธีต่อยเขาเป็นยังไงพวกนักมวยที่เก่งๆเขารู้หมดแม้แต่คนดูยังรู้ ฟังสิ อันนี้ก็เห็นนี้พระพุทธเจ้าเป็น เอก